อาโบราณสำเร็จแล้วด้วยแก้วอินทนิลที่ฐานองค์พระเจดีย์นั้นเป็นสุวรรณนพเก้าอันสุขสวัสดิ์
อันเป็นที่เคารพ
ผมออกเทปชุดใหม่นะพอดีลืมไปซื้อเนอะ ร้องเพลงม่วนไปนะ เอาครับกระทงที่ท่านกำลังจะผ่านตาท่านประเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นกระทงที่มีการร่วมกันประดิษฐ์ขึ้นเพื่อร่วมประกวด ประเภทสวยงามนะครับ
ตามประเพณีต่างๆ ประเทศ ผู้คนอาศัยอยู่ดั้งเดิมเป็นคนพื้นเมือง ซึ่งจะมีวัฒนธรรมด้านภาษา มีทั้งภาษาเขียนและกะอู้ ตลอดถึงขนบธรรมเนียมและประเพณีต่างๆ ก็จะแตกต่างไปจากท้องถิ่น เป็นพระเวสสันดร ซึ่งเป็นพระชาติสุดท้าย ก่อนที่จะเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ออกผนวชได้แปลง ที่จาวล้านนาแต่งขึ้นเพื่อปู